สวัสดีค่ะ ป้านิดเบลเยี่ยม กับเรื่องเล่าสู่กันฟังค่ะ การทำงานที่เบลเยียม ค่าครองชีพแพง ค่าอยู่ค่ากินค่าอะไรแพงทำงานได้เงินเยอะเสียภาษีเยอะ ทำงานที่เบลเยียมได้เงินจริงไหม อ่า ป้านิดทำงานแรกที่เบลเยียม งานบ้าน บางคนคิดว่างานบ้านเป็นงานที่ต่ำต้อยเป็นงานที่ เอ่อไม่คู่ควร แต่อย่าลืมนะว่า มาดามฝรั่งนี่แหละคุณหญิงคุณมาดามทั้งหลายเนี่ยขับรถ Mercedes ขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาก็มาทำงานบ้าน เพราะว่าเขาก็ต้องสะสมคนยิ่งคนเบลเยียมนะเขาต้องสะสมระยะเวลาทำงานอายุของการทำงานเพื่อเป็นศูนย์เพื่อเอ่อเกษียณของเขาเขาก็มาทำงานเห็นไหมคะ และ การทำงาน เป็นแม่บ้านนี้ได้เงินเยอะจริงเหรอ ป้านิดบอกเลยนะ งานบ้านนี้อย่างน้อยๆน่ะ ถ้า full time นะเขาก็ได้แล้วเก้าร้อยยูโรขึ้นไป พันสองพันสาม ก็มี นะคะและบางที่ งานแม่บ้านเนี่ย ต้องได้สอบเข้า ต้องได้สอบต้องได้ไป อบรมถึงจะได้ บางบริษัทนะคะ ป้านิดเอง ตอนนั้นเป็นงานงานบ้านนี่เป็นงานแรกที่เริ่มทำ หลังจาก อยู่เบลเยียมได้สามปีแล้วก็ลูกเข้าโรงเรียนแล้วก็เลยไปหางานทำ ก็ได้งานบ้าน งานแรกก็คือเพื่อนบ้าน เขาแนะนำให้ไปทำงานบ้านของญาติพี่น้องเขา ก็ไปทำแต่นั้นมันเป็นการทำแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ได้เงินมาแต่ว่า การทำแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมายนี้เราก็จะไม่มีสวัสดิการ holiday เงิน holiday เงินปันผลและสวัสดิการเงินเ, เวลาสะสมเพื่อเกษียณเราจะไม่มี แล้วก็เสี่ยงต่อการตรวจสอบ ภาษีอะไรเนี่ย ทีนี้ ป้านิดก็ทำอยู่ ประมาณเดือนหนึ่งก็อยากจะได้ ให้มันเต็มให้มัน full time เนาะเพราะว่าอันนั้นทำอาทิตย์ละครั้งใช่ไหม ทำอาทิตย์ละครั้งก็อยากจะได้แบบทำทุกวัน ก็เลย ไปหางานทำใหม่ ก็ ไปหางานทำใหม่ใช่ไหมสมัครบริบริษัทนั้นบริษัทนี้ก็เอางานแม่บ้านนี่แหละเพราะว่าก็มีประสบการณ์แล้วนิดหน่อยเนาะตอนนั้นยังไม่ออกงานแต่ว่าช่วงที่ไม่ได้ไปทำงานน่ะก็ไปหางานใหม่ใช่ไหม ก็ไปก็ไปตอนนั้นจะทำงานของคือมันมันเป็นงานของรัฐบาลนะทำงานบ้านรัฐบาลน่ะ อ่าแต่มันต้องสอบ มันต้องสอบทีนี้ ป้านิดก็ไปสอบ การทำงานบ้านไม่ใช่ว่า บางที่นะบางบริษัทไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำเลยนะ เขาต้องสอบต้องไปอบรมก่อนนะคะอย่างบริษัทนี้มันจำไม่ได้ว่ามันเป็นบริบริษัทอะไรเขาให้ไปสอบ ไปสอบนะ หนึ่งเขาจะถามคุณเลย มีผ้ากองกองหนึ่งให้คุณรีด คุณจะรีดอะไรก่อน อ่ะ เขาก็มีให้ให้เลือก ก็ขอคองอเนาะป้านิดก็เลือก เอา รีดจากชิ้นเล็กไปชิ้นใหญ่ อ่ะ ทีนี้ ก็ไม่รู้ว่าถูกไม่ถูกนะไม่ได้มีข้อเฉลยให้แล้วก็ถาม ให้คุณเช็ดกระจก ให้คุณเช็ดกระจก คุณจะเริ่มเช็ดตรงไหนก่อน อ่าข้างบนข้างล่างตรงกลาง เนี่ยเขาเขาถามไปหมดเลยนะ อ่ะแล้ว เออ ในห้องรับแขกเนี่ย คุณจะเริ่มต้นทำอะไรก่อน ปัดฝุ่นดูดฝุ่น เอ่อถูพื้นอะไรเขาก็ให้เลือกคุณจะเริ่มต้นอะไรก่อนในใน living นะในในห้องรับแขกนะคุณจะจัดตรงไหนก่อน เห็นไหมคะ แล้วก็น้ำยาที่คุณใช้น่ะ เออน้ำยานี้ใช้ทำอะไรน้ำยานี้ใช้ทำอะไร เขาจะถามหมดเลยในห้องอาหารห้องครัว ทำความสะอาดคุณจะเริ่มอะไรก่อน คุณจะ ทำอะไรก่อนเช็ดตรงไหนก่อนเขาถามหมดเลยมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะมันไม่ใช่ง่ายๆนะทำงานบ้านบางคนว่ามันเป็นงานกระจอก เอ่องานกระจอกมันไม่ได้ เอ่อเป็นงานกระจอกอย่างที่หลายๆคนคิดนะคะมันก็เป็นงานที่ เอ่อ นับถือเหมือนกันนะคะแล้วก็ได้เงินเยอะด้วย นะเก้าร้อยอย่างต่ำแล้วก็ไป พันสอง พันสามร้อย เดี๋ยวนี้เพื่อนป้านิดทำอยู่ก็ได้ พันสามร้อย กว่าแล้วนะแค่ทำงานบ้านนะคะ บางบ้านอ่ะ การทีนี้ การทำงานบ้านนี้ เออป้านิดก็ไม่ได้เนาะไม่ได้บริษัทนั้นก็หาต่อไปหาต่อไปก็ไปหลายๆบริษัทก็ไม่รู้จะเอาอะไรก็บอกว่า อ่ะไปบริษัทนี้เขาจะถามว่าคุณจะทำอะไรคุณทำอะไรเป็นบ้างอันนั้นนี่ตอนนั้นป้านิดก็มีประสบการณ์ในการทำงานบ้านนิดหน่อยก็เลยว่าเอางานบ้าน งานบ้านอ่านั่นนี่นี่บางช่วงมันจะมีเขาก็บอกว่าก็มีบริษัทหนึ่งที่รับป้านิดนะเขาบอกว่าช่วงนี้งานไม่เยอะนะแต่โอเคฉันจะเอ่อให้เธอทำงานตรงนี้ มันมียังมีที่ว่างอยู่ที่หนึ่งเออก็ทำไปเก็บสะสมเอาก็มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบริษัทนี้เราไม่ได้ไปสอบไม่ต้องไปอบรมอะไรเราก็เรียนเพราะว่าป้านิดก็มีประสบการณ์จากทำงานบ้านอ่า นั้นมาก่อนใช่ไหมก็รู้ว่าทำอะไรเนี่ยก็เลยได้งานทำนะคะงานบ้านเออ <laughs> ทีนี้การทำงานบ้านบางคนก็โชคดีได้ บ้านดีสะอาด ไม่จู้จี้จุกจิก ไม่สกปรกบางที่สกปรกคนเยอะฝุ่นเยอะทั้งหมาทั้งแมวคนเต็มไปหมด อันนี้ มันก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนบางคนก็ได้ที่ดีบางคนก็ได้ที่ไม่ดีป้านิดเองก็มีที่ดีบ้างที่ไม่ดีบ้าง ก็ทำไปอยู่พักหนึ่งก็ ลาออก ก็ลาออกเพราะว่าเพราะว่าไม่ชอบงาน ไม่ชอบงานบ้าน อ่าเดี๋ยวจะพูดเรื่องหนึ่งให้ฟัง ทำงานบ้านที่หนึ่งเป็นสองสามีภรรยา ตอนนั้นป้านิดเริ่มทำงานใหม่ใช่ไหมก็เก็บเก็บชั่วโมงทำงาน เก็บชั่วโมงเก็บเอ่อ ที่ทำงานให้มันได้เอ่อ full time เนาะก็เก็บไปเขาให้ไปตรงนั้นก็ไปไปตรงนี้ก็ไปช่วงหางานใหม่ๆอยากจะได้ full time ใช่ไหม ก็มีที่หนึ่ง ก็บ้านหลังใหญ่เป็นสวน เป็นสวนทีนี้ บ้านตอนนี้ พอป้านิดไปไป กดกริ่งเนาะ แล้วก็เปิดเขาเปิดประตูให้เราก็บอกว่ามาจากเอนเตริมนี้นี้ อ่าเขาก็บอกเข้ามาอ่าโอเคเข้ามาตอนอ่านี้นะเดี๋ยวงานอยู่ข้างบนไม่มีงานเยอะ ให้ไปปัดฝุ่นเครื่องฮีตเตอร์ อ่านะสองเครื่อง เดี๋ยวคุณทำเสร็จเครื่องหนึ่งแล้วคุณลงมาดื่มกาแฟนะเพื่อนว่า <laughs> ป้านิดก็ว่าโอ้ ได้ได้ได้ที่ดี ได้สถานที่ดีแล้วที่ทำงานดีอ่ะ ป้านิดก็ขึ้นไป ก็ขึ้นไปข้างบนเขาก็ไปเตรียมเอ่อ อะไรนะใช่ไหมเพราะว่าตัวตัวเล็กเขาก็เอาเก้าอี้เล็กๆมาให้แล้วก็หย่อนไปเออมันไม่ใช่งานปวดหลังมันงานชายงานน่าเบื่อเอองานน่าเบื่อ ก็ไปดึงเข้าดึงออกเอาฝุ่นออกฝุ่นออก พอได้ เครื่องหนึ่งแล้วเขาก็เออให้ไปดื่มกาแฟอ่ะแล้วก็มาทำต่อ ก็โอเคก็เอองานสบายไม่ต้องถูไม่ต้องกวาดอะไรใช่ไหม ทีนี้ พอครั้งที่สอง ครั้งที่สองมาเขาบอกว่า วันนี้งานไม่เยอะนะ ให้เช็ดหน้าต่างรอบรอบรอบบ้านเนี่ยบ้านใหญ่มาก แล้วก็หน้าต่างเยอะมาก <laughs> ก็ไปให้ไปเช็ด ทีนี้ ก็โอเค เช็ดข้างนอกปกตินี้ข้างนอกไม่ให้ทำนะ เขามีกฎหมายเขามีกฎไม่ให้ทำและยิ่งอากาศไม่ดีเนี่ยฝนตกนี่เขาไม่ให้ทำแต่วันนั้น มันเป็นฝนเอ่อ เอ่ออะไรนะ มีฝนลงมานิดหน่อยคือแบบว่าหยุดบ้างไม่ หยุดบ้างตกบ้างอะไรแบบเนี้ย เอ่อแต่ป้านิดว่าโอเคก็คือถ้าเราทำเราก็ได้สี่ชั่วโมงเพิ่มใช่ไหมเออก็โอเค ทีนี้มันก็บอกมันก็บอกว่าโอเคทำพาเดินดูนะพาเดินดูก่อนทำเสร็จแล้วก็ แล้วก็มา มีที่หนึ่ง เครื่องฮีตเตอร์ นอนอยู่กับพื้นที่ที่กลางสวนกับมีพยางปูเรียบร้อย มันบอกว่า ให้ทำอันนี้ด้วย ทำความสะอาดนี้ด้วย ทีนี้ มันบอกเออป้านิดบอกว่า เออฮีตเตอร์นอนแบบนี้ทำไม่ได้ ต้องเอาตั้ง ต้องเอาตั้งขึ้น มันบอกว่าตั้งไม่ได้ <laughs> มันจะล้ม นี่ป้านิดบอกให้เอาเข้าไปข้างในมันเปียก เออมันมันมันเนี่ยต้องเอาไปเข้าไปข้างในมันก็บอกว่าไม่ได้มันต้องทำแบบนี้ แม่คุณ ถ้าถ้าป้านิดทำนะคุณลองคิดดูนะ เออเครื่องฮีตเตอร์น่ะมันแบนกับพื้นใช่ไหมแล้วคุณต้องนั่งก้มแย่เอา เอ่อ เอ่ออะไรนะแย่เอา ขนไก่น่ะไม้กวาดขนไก่น่ะเข้าไปแล้วก็ดึงออกแย่เข้าไปแล้วก็ดึงออก แล้วมันจะใครจะไปทำได้ใช่ไหมเออป้านิดก็ ก็ทำอ่ะทำแกล้งทำเออไม่ใช่แกล้งทำคือทดลองทำแล้วนี่บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ อ่านทีนี้ มันก็บอกว่า คุณทำไม่ได้คุณต้องโทรบอกบริษัทว่าคุณไม่ทำให้บริษัทส่งคนที่ขยันทำงานมาเพิ่นว่า <laughs> ป้านิดก็อ่ะโทร โทรและ ก็กดเบอร์โทรศัพท์มันบอกว่าเอามาเดี๋ยวฉันพูดเองอ่ะมันก็บอกแบบนี้แหละว่าป้านิดนี้ ไม่อยากทำงานให้ส่งคนใหม่มาที่ต้องการทำงาน เห็นไหม แล้วใครจะไปทำได้ เครื่องนอนอยู่กับพื้นและก้ม คุณลองคิดดูแล้วก้มส่องเข้าไปทำความสะอาดน่ะ และหลังจากนั้นป้านิดก็ไปที่บริษัทไปพูดให้มันให้เขาฟัง และมันเราไม่ผิดหนึ่ง เรา เอ่อไม่ต้องทำงานนอกนอกบ้าน ถ้าอากาศไม่ดี งานสวนก็ไม่ต้องทำ บริษัทเข้าใจ เอ่อและ และและบริษัทก็เข้าใจก็โอเคก็ผ่านมาแต่บริษัทมันก็ดีมันก็ให้ ชั่วโมงให้ชั่วโมงป้านิด เต็มที่สี่ชั่วโมง ก็ได้เพิ่มมานะคะ นี่แหละการทำงานบางที่ มัน ยุ่งยาก มันเอาเปรียบก็มีนะคะ เอ่อ แล้วแต่บางคนโชคดีก็ได้ที่ดี มันก็มีที่ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ ผสมกันไปนะคะไม่มีใช่ว่ามีแต่คนดีเสมอไปไอ้ที่ไม่ดีก็มีเหมือนกันนะคะโอเค คลิปนี้ ก็ เกี่ยวกับงานบ้านคลิปต่อไป จะทำงานอะไรเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอีกนะคะ ขอให้ทุกท่าน โชคดีแล้วก็ ฝากกดติดตามป้านิดเบลเยี่ยม กดกระดิ่งติ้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 งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ